สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์หุ้นท้าชน ที่เราจะเปรียบเทียบสินทรัพย์ การลงทุน และอนาคตของบริษัท หรือสินทรัพย์ที่น่าสนใจ วันนี้บอกได้เลยว่าเป็นตอนพิเศษมากๆ เพราะเราจะไม่ได้เปรียบเทียบสินทรัพย์แบบเดิมๆ อย่างหุ้นกับคริปโต หรือหุ้นกับทองคำแต่เราจะจับ2สตาร์ทอัพด้าน Deep Tech ที่อยู่ในระดับสุดล้ำ ด้านหนึ่งคือ OKLO บริษัทพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ที่บอกว่าในอนาคต พวกเขาจะผลิตไฟฟ้าสะอาด ปลอดภัย และราคาถูกได้จากเตาปฏิกรณ์ขนาดกระทัดรัด อีกด้านหนึ่งคือ IONQ บริษัทด้านควอนตัมคอมพิวติ้งที่เชื่อว่าพลังการประมวลผลระดับจักรวาล จะเปลี่ยนโฉมหน้าการคำนวณ และเปิดโอกาสใหม่ๆ แบบที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ คำถามคือ ถ้าคุณมีเงินลงทุนก้อนหนึ่ง คุณจะเลือกลงทุนกับพลังงานแห่งอนาคต หรือสมองกลแห่งอนาคต วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบทั้งสองอย่างในเชิงความมั่นคง และผลตอบแทนทั้งระยะสั้น 1 ปี ระยะกลาง 3-5 ปี และระยะยาว 12 ปี ว่าตัวไหนอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า และความเสี่ยงของแต่ละตัวคืออะไร เริ่มจาก OKLO กันก่อนครับ OKLO เป็นบริษัทที่พัฒนา microreactor หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก โดยใช้เชื้อเพลิงพิเศษที่สามารถเผาไหม้ได้ยาวนานมากๆ บางรุ่นเคลมว่าสามารถเดินเครื่องได้นาน 10-20 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเลย สิ่งที่ทำให้ OKLO น่าสนใจคือ มันแก้ปัญหาพลังงานสะอาดที่โลกกำลังต้องการ ไม่ปล่อยคาร์บอน ใช้พื้นที่เล็กกว่ามากเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิม และมีความยืดหยุ่นเอาไปติดตั้งตามชุมชน โรงงาน หรือแม้กระทั่งฐานทัพได้ ที่สำคัญ OKLO ยังมีการสนับสนุนจากบุคคลระดับโลกอย่างแซม อัลแมน CEO OpenAI ที่เป็นนักลงทุนใหญ่ของบริษัทนี้ทำให้ OKLO ถูกมองว่าเป็นหนึ่งใน Deep Tech ที่ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มีทีมและเงินทุนสนับสนุนจริงๆ หุ้นของ OKLO เพิ่งเข้าตลาดไม่นาน และตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าความเสี่ยงสูง แต่ถ้าสำเร็จเป็น 10 bagger ได้ ถัดมาฝั่งของ IONQ ครับ IONQ เป็นหนึ่งในบริษัท Quantum Computing ที่เข้าตลาดหุ้นแล้ว NASDAQ IONQ Quantum Computing คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลักการของควอนตัมฟิสิกส์แทนที่จะใช้บิต0กับ 1 แบบคอมพิวเตอร์ทั่วไป มันใช้คิวบิตที่สามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้ทำให้ประมวลผลปัญหาที่ยากมากๆได้เร็วขึ้นมหาศาล ตัวอย่างการใช้งานในอนาคตเช่น การค้นหายาใหม่ๆ การออกแบบวัสดุขั้นสูง การวิเคราะห์ข้อมูลระดับที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังทำไม่ได้ AI ที่ทรงพลังมากกว่าเดิม IONQ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง R&D รายได้ยังน้อยมาก แต่บริษัทได้จับมือกับ Big Tech หลายเจ้า เช่น Microsoft Google และ Amazon ผ่าน Cloud Service พูดง่ายๆ IONQ ก็คือ เดิมพันกับอนาคตของสมองกล OKLO จุดแข็งของ OKLO คือมั่นคงในเชิงของพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นตลอดเวลา ไม่ว่าเศรษฐกิจขึ้นหรือลง มนุษย์ก็ต้องใช้ไฟฟ้า รัฐบาลและหน่วยงานพลังงานทั่วโลกกำลังหันมามองนิวเคลียร์อีกครั้ง เพราะมันช่วยแก้ปัญหาคาร์บอนได้จริง แต่ข้อเสียคือ การอนุมัติด้านกฎหมายและความปลอดภัย ใช้เวลานานมาก ถ้าโดนกฎระเบียบขวาง OKLO อาจชะงัก IONQ จุดแข็งคือ IONQ อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ของโลก Quantum Computing เป็นเทคโนโลยีที่หลายประเทศอยากครอง มี Big Tech สนับสนุน จึงมีโอกาสอยู่รอดสูง แต่ข้อเสียคือ รายได้ตอนนี้ยังเล็กมาก ถ้าเทคโนโลยีพัฒนาไม่ทันคู่แข่ง หรือยังไม่สามารถทำเงินได้จริงใน 5-10 ปีแรก อาจทำให้นักลงทุนหมดความเชื่อมั่น สรุปความมั่นคงคือ OKLO มีความมั่นคงในเชิงของความต้องการตลาดที่ชัดเจน แต่เสี่ยงด้านกฎระเบียบ ส่วน IONQ มีความมั่นคงเชิงอนาคตเทคโนโลยี แต่เสี่ยงว่าอาจจะยังไม่สร้างรายได้จริง ระยะสั้น 1 ปี OKLO ราคาหุ้นขึ้นอยู่กับข่าวการอนุมัติจากรัฐบาล ถ้าได้ไฟเขียวอาจพุ่งแรง 50-100%แต่ถ้ามีข่าวลบก็อาจร่วงหนัก IONQ มักจะเคลื่อนไหวตามกระแส AI และ Tech ถ้ามีการประกาศความร่วมมือใหม่ หุ้นอาจเด้งแรง แต่ความผันผวนสูง ระยะกลาง 3 ปี OKLO ถ้าเริ่มติดตั้ง microreactor ได้จริงในโครงการนำร่อง จะเริ่มสร้างรายได้ หุ้นมีโอกาสโต 3-5 เท่า IONQ ถ้า Quantum Computing เริ่มถูกใช้งานจริงผ่าน Cloud Service จะเห็นรายได้ชัดเจน หุ้นอาจโต 2-4 เท่า ระยะกลาง 5 ปี OKLO ถ้ามีหลายประเทศนำไปใช้งานแล้ว หุ้นอาจขึ้นเป็น 10 bagger ได้ IONQ ถ้า Quantum Computing กลายเป็นเทคโนโลยีหลักของโลก IONQ อาจเป็นเหมือน NVIDIA แห่งยุคควอนตัม หุ้นอาจโตมหาศาลเช่นกัน ระยะยาว 12 ปี OKLO ถ้าโลกเข้าสู่ ยุคที่พลังงานนิวเคลียร์สะอาดเป็นเรื่องปกติ OKLO จะเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่แห่งศตวรรษ หุ้นอาจโต 10 เท่า ส่วน IONQ ถ้า Quantum Computing กลายเป็นเทคโนโลยีหลักของโลก IONQ อาจเป็นเหมือน NVIDIA แห่งยุคควอนตัม หุ้นอาจโตมหาศาลเช่นกัน สรุปผลตอบแทนคือ ทั้งคู่คือเดิมพันระยะยาว ที่อาจสร้างผลตอบแทนมหาศาล แต่ระยะสั้นผันผวนสูงมาก ถ้าคุณชอบสิ่งที่จับต้องได้ มองเห็นตลาดชัดเจน คุณอาจเลือก OKLO ถ้าคุณชอบเทคโนโลยีล้ำอนาคตที่อาจเปลี่ยนโลก คุณอาจเลือก IONQ นักลงทุนสายอนุรักษ์นิยมอาจหลีกเลี่ยงทั้งสองเพราะความเสี่ยงสูงมาก นักลงทุนสายเสี่ยงเพื่อผลตอบแทนมหาศาลอาจถือทั้งคู่ในพอร์ตเล็กๆ แล้วปล่อยยาว สุดท้ายแล้ว OKLO vs IONQ ไม่ใช่การเลือกถูกหรือผิด แต่คือการเลือกว่า คุณจะเชื่อในพลังงานแห่งอนาคต หรือสมองกลแห่งอนาคต OKLO เท่ากับสร้างแสงสว่างให้โลก IONQ เท่ากับสร้างสมองให้โลกในวันข้างหน้า คำถามคือ คุณอยากลงทุนกับพลังงานที่ทำให้โลกหมุน หรือสมองที่จะคิดแทนมนุษย์ในวันข้างหน้า